ที่สมัครโปร dtac ตามใจนะครับ ให้เราโหลดแอป dtac มานะครับ เสร็จแล้วกดเปิดนะครับ ล็อกอินด้วยเบอร์ซิมของเรานะครับ เสร็จแล้วให้กดมาที่ ตรงนี้นะครับ ซื้อแพ็คเสริมตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเลื่อนแถบนี้นะครับ ไปทางซ้ายนะครับ นี่ครับโปรตามใจนะครับ กดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกวันใช้งานนะครับ เราต้องการกี่วันเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้เป็น0กิกะไบต์นะครับ ตรงนี้ให้เป็น0นาทีนะครับ เลื่อนขึ้นไปเจอแถบขยายตรงนี้กดลงมานะครับ นี่ครับ ตรงนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ นี่ก็ไม่ต้องติ๊ก ติ๊กแอปสายเกมตัวนี้อย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ถ้า 1 วันก็ 5 บาทนะครับ ถ้า 90 วันก็ 61 บาท 3 เดือนนะครับ เสร็จแล้วก็กดซื้อได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้คู่กับ VPN ได้นะครับ ให้เลือกไฟล์เป็น dtac Social นะครับ ให้เลือกไฟล์เป็น dtac Social นะครับ วิธีสมัครก็มีเท่านี้ครับ